สวัสดีครับแม่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่แม่ชื่ออะไรเอ่ยแนะนำหน่อย
ชื่อ
ชื่อเล่นชื่อเล่น
เล่นนะคะเนาะ
ครับ
ชื่อป้าเวียนค่ะ
ป้าเวียนแม่เวียนเนาะ
ค่ะ
แม่เวียนอยู่จังหวัดอะไรที่ไหน
อยู่ที่อำเภอลานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
อ๋อ วันนี้ลูกหลานมาเยี่ยมกันเนี่ยเมื่อก่อนได้ข่าวว่าป่วยไม่ใช่เหรอแม่เป็นอะไร
ป่วย หาสาเหตุไม่เจอวิ่งหาแต่หมอ
อ๋อหาสาเหตุไม่เจอ
ก็มีอาการเดินเซเนี่ยค่ะเดินเซแล้วก็ไม่มีแรง
เดินเซไม่มีแรง
ก็กินข้าวไม่ค่อยได้
กินข้าวไม่ค่อยได้นี่หมายความว่าแม่ไปตรวจที่โรงพยาบาลมาแล้วใช่ไหม
ค่ะไปส่องกล้องไป อะไร MRI หมด
MRI ก็ทำมาแล้ว แต่หมอก็แจ้งอาการไม่ได้
ไม่ได้บอกอาการไม่ได้
เป็นมาหลายปีป่ะเนี่ยแม่
ได้แต่ยาบำรุง เป็นมาปีกว่าแล้วค่ะประมาณปีกว่า
ปีกว่าแล้ว แล้วใครแนะนำให้รู้จักบริษัทอยู่สุขครับแม่
ก็ ชื่ออะไร
ชื่ออะไรเขาชื่ออะไรเขาแนะนำอ่ะ
คุณโสภาคุณสายทองค่ะ
คุณโสคุณสายทอง
จ้ะ
เขาแนะนำว่าบริษัทอยู่สุขมีอะไรบ้างนะแม่
มีอะไรมีข้าว
มีข้าว มีอะไรอีกนะเนี่ยจับอยู่ที่แม่อันไหน
อัน
อันนี้
นี้ค่ะ ข้าว
อ๋ออยู่ตรงนี้เอง
ถูกโคเกมอ่ะ
อ๋อ แล้วนี่แม่รู้จักแล้วแม่ได้ทานเลยไหมครับตอนนี้
ทานตัวนี้กับตัวนี้สองตัว
ทานแล้วเป็นไงครับแม่
ก็รู้สึกเบาๆท้อง
เบาท้อง
จากเมื่อก่อนมันปวดจุกขึ้น หมอ ถ้าจะว่าไปแล้วว่าเป็น อะไรนะเขาเรียก อะไรนะ
จุกท้องกระเพาะหรือเปล่า
จุกท้องเป็นกับ กรดไหลย้อน
กรดไหลย้อนขั้นรุนแรงเลยเหรอแม่
ค่ะ ค่ะเป็นรอบที่สองรอบแรกก็ดี
ตอนนี้กินนี้ไปนานแค่ไหนแม่อะไรวียอนเซ่เนี่ยกินนานแค่ไหนครับ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
แล้วอาการเป็นไงบ้างแม่
รู้สึกว่าเบาท้องค่ะ
เบาท้อง
ไม่จุกท้อง เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนมันจะจุกมองไงไม่ได้
โอ้โหจุกนี่หายไปเลยนะแม่
ค่ะ
โอ้กินข้าวกินปลาได้ไหม
จุกแน่นเริ่มกินข้าวได้ เมื่อก่อนกินข้าวไม่ได้ค่ะ
จุกแล้วก็แน่นเมื่อก่อนนะกินข้าวไม่ได้
ค่ะ
หายไปเลยอาทิตย์เดียวเนี่ยนะ
ค่ะ
เอาแล้วงานแล้วไม่ไปหาหมอที่โรงพยาบาลอีกเหรอ
ไม่ไปแล้วค่ะ
<laughs> เออน่ารักมากแม่ นะ กินมาได้แค่7 วัน
7 วัน
โอเคเลยแม่อันนี้ก็แม่บอกคนอื่นไปบ้างยังเนี่ย ว่าตัวเองร่างกายกินวียอนเซ่ดีอ่ะ
ก็ พอเริ่มดีขึ้นก็รู้จักเยอะอาจจะได้บอกต่อ
อันนี้นั่นเน่โอ้โหบอกบุญต่อนะทำธุรกิจกับพวกลูกๆแล้วแม่เนาะ
ใช่
นะครับอ้าวอยากบอกอะไรกับคนที่ได้ยินคลิปนี้บ้าง
ค่ะ
อยากบอกบุญเขายังไงบ้างครับแม่
ถ้าท่านผู้ป่วยทุกท่านก็
ต้องลองนะแม่เนาะ
ต้องลองตัวนี้ดูค่ะ
ไหนยกกระปุกให้ผมดูหน่อยได้แม่ให้เขาดูหน่อยที่กระปุกแบบไหน นี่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 อ๋อมาเขาชื่ออะไรนะแม่ เออ
อ่า
วียอนเซ่
วียอนเซ่ค่ะ
แล้วแม่ก็รู้ไหมเนี่ยผมได้ข่าวมาว่าแม่ขึ้นตำแหน่ง 30%แล้วด้วยไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
นานนะไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
อันนี้ซื้อกินอย่างเดียวขึ้น 30% เลยเออยินดีด้วยครับ
อืม
ขอบคุณมากแม่แม่นะฮะขอบคุณแม่มากๆเลย
ค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ